สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับช่อง อาร์ตวินนิ่งป๊ะ อ่า ตอนนี้เรามีงบ เสริมเป็นตำแหน่ง ซี บี ที่ฟอร์มร้อนแรงอ้าวที่เพิ่งมง ให้แมนยูเมื่อวานเลยระหว่างแมนยูกับเซาท์แฮมป์ตัน ได้แก่ทันทแรนแทนผ่านทานทานทานมาไทเดริกอ้าว กองหลังป้ายแดงของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เอามีอยู่ในตลาดอยู่เราจัดมาที่หนึ่งร้อยสามสิบกว่า เอ็ม อ่าระหว่างนี้เราก็รอผู้เล่นมา อ้าวได้มาแล้วเพชรเม็ดส้มนะครับไอเพชรเม็ดแดงโอ้ขอโทษทีเพชรเม็ดแดง อ่าเราดูมา stat กันคร่าวๆนะครับ ยังไม่ได้อัพอะไรทั้งสิ้นก็ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม ฝีเท้าเก้าสิบสองการยิงหกสิบสามการส่งบอลเจ็ดสิบสองการเลี้ยงบอลแปดสิบหกนะครับตามนี้ อันนี้รายละเอียด ของที่ยังไม่ได้ train ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ train ผู้เล่นเพิ่มพลังนักเตะถ่ายโอนเวลต่างๆนะครับ ก็ตามนี้ ส่วนแต้ม skill ก็ยังไม่ได้เติมนะครับไปเติมที่หลัง อ่า เราเปลี่ยนผู้เล่นสก่อน กองหลังเป็นสโตนนะฮะเอาเปลี่ยนตอนแรกก็ขายผู้เล่นกองหลังไป นะฮะในตำแหน่งกองหลังของผม อ่านี่ก็จะซื้อเดลิกมา หนึ่งร้อยสามล่างหนึ่งร้อยสามนะครับ มี โอ วี อาร์ อยู่ที่หนึ่งร้อยสองนะครับรวมๆของทีมอ่าไป ถ่ายทอดการฝึกไปเลยอ้าวมิเคลสันมิเคลสันถ่ายโอนนะฮะ มิเคลสันนี่ก็เป็นตัว rare item เหมือนกันนะฮะ สำหรับผู้เล่นทีมชาติไทย ตอนนี้ก็ในตลาดก็มีการซื้อขายปกติแล้วฮะแต่ว่า คนที่จะขายก็มีน้อยนะฮะ รวมถึงผม <laughs> ก็เก็บไว้นั่นแหละ ส่วนพี่โดก็มีนะฮะกี่ตัวล่ะหนึ่ง สอง สามตัวแหละพี่โด เรามาซื้อแต้มก่อน เราสามารถซื้อได้นะครับ ก็ตามนี้ ปึ๊บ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  อ่าสี่สิบห้า เผื่อเหลือเผื่อขาด สี่ร้อยห้าสิบ ก็ไปโอนเวลโอนย้ายกันเลย เพิ่มจากลูนินด้วยอ่า ย้ายไป อ่ายี่สิบนะฮะ ตัวนี้มีค่าอยู่ที่ยี่สิบนะครับ อ้าวนี่ทีมทั้งหมดของผมนะครับ เอามาดูรายละเอียดก่อนนะฮะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก หกสิบแปด นะครับ มาเพิ่มแต้ม skill อ่าสูงสุดไปเลยกันตั้งรับอ่าสภาพร่างกายอีกหนึ่ง ยืนยันฟริม กดยืนยันนะฮะ ก็เดลิกก็มีค่า วี อาร์ รวมที่หนึ่งร้อยสามนะครับฝีเท้าหนึ่งร้อยเก้าการยิงหกสิบเก้าการส่งบอลแปดสิบห้า การเลี้ยงหนึ่งร้อยเจ็ดการตั้งรับหนึ่งร้อยสามสิบห้าสภาพร่างกายหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะฮะก็ตามนี้นะเพื่อนๆหยุดพอสหยุดพอสเอา นะจ๊ะอันนี้คุณสมบัติ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับนี่ทีมรวมของผมจ้าบไหม